คุณประสบปัญหาแบบนี้อยู่หรือไม่ ฟาร์มเท่าไหร่มอนก็ตายยากไม่ตายสักที คุณไม่ได้กากเกินไปถึงแม้จะกากจริงๆ คุณแค่ต้องหาผู้ช่วย สมอตล็อกเพจฟาร์มเกมคุณภาพราคาถูกใจมาก มีคนติดตาม 1,000 รับฟาร์มทุกแบบใน Roblox Blox Fruits King Piece และ Heroes Legacy ฟาร์มเงินฟาร์มโหด ฟาร์มเร็วเหมือนดูดยาได้ที่ SmosLock Shop น่าสนใจจังเลย ปุ้มสวัสดีครับ ผมชาและตอนนี้เราอยู่กับการรีวิวอัตลักษณ์ One for All นะแล้ววันนี้ผมมีเด็กเกรียนแตกมาจากเกม Roblox Legacy นะ โอ้โห ดีใจมากเลยครับ คือเขาเดินมาบอกว่าเขาดูช่องผมมานะครับ โอ้โห นี่ได้ออกคลิปละ มันบอกจะมาดูด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมชา และตอนนี้เราอยู่ในเกม Hero Legacy ฮ่าฮ่าแล้ววันนี้เราจะมารีวิวอัตลักษณ์ One for All นะครับ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะเฮียโคตรเกลือซะสุ่มไป1 ล้านนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมไปหาตังค์มาอีก 50,000นะครับแล้วผมสุ่มนะครับได้เลยนะวันนี้จะมารีวิวอัตลักษณ์ One for All เลยครับ เห็นว่า อัตลักษณ์นี้นะครับ เป็นอัตลักษณ์เดียวที่ผมจะรีวิวแบบเต็มพิกัดนะครับ ก็คือมีตัว V ด้วยครับ อัตลักษณ์อื่นไม่มี เพราะขี้เกียจฟาร์มนะ อัตลักษณ์นี้ต้องทุ่มทุนนะครับ เพราะว่าผมอยากได้มากเลย โอเค มารีวิวกันเลยดีกว่าครับ นี่ skill แรกนะครับ กดตัว Z Texas Smash นะครับ ปุ้ม skill นี้นะครับ มี damage 508 เป็นการโจมตีแบบรุนแรงนะครับ สามารถโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะครับ เห็นไหมไอตรงกลมๆนั่นนะครับ มันจะไปโดนศัตรูนะครับ แล้วมันไกลมากนะ ไกลพอสมควรเลยครับ ไกลพอๆกับไออัตลักษณ์ที่ยิงไกลได้เลยนะครับ แล้วมันดีนะครับ นี่ ตูม เห็นไหม แล้วมันกระจายเป็นวงกว้าง กว้างมากครับ ดีมากเลยครับ อัตลักษณ์แรก อัตลักษณ์ต่อไปนะครับ Detroit Smash เป็นการทุ่มหมัดไปที่พื้นนะ ทุ่ม One for All ไปที่พื้นนะตูม อ้าว เมื่อกี้ bug นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวรอมัน recover ก่อน ปุ้มนะครับ skill นี้นะครับ มี damage 463 นะ จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปข้างบนนั่นเอง ตูมนะครับ เป็น skill ที่แรงพอสมควรเลยนะครับ แล้วสามารถใช้คู่กับ skill หนึ่งได้ ตายเลย ต่อไปครับเป็น skill ตัว C นะครับ Carolina Smash skill นี้เป็นการชาร์จแล้วพุ่งตัวไปข้างหน้าครับ skill นี้จะทำ damage 75 นะครับ ตีทั้งหมด 5 ทีนะ รวมทั้งสิ้น 375 damage นั่นเองครับ 3 skill นี้สามารถเอาไว้ combo ได้ด้วยนะครับผมสอน combo เอาตัวนี้แล้วกันครับ วิธี combo ก็คือปล่อย Z ไปก่อน จากนั้นกดตัว C เพื่อพุ่งไปครับ แล้วกดตัว X ตูม อันนี้คือ combo ในการฟาร์มครับ โอเคครับ มา skill สุดท้ายนะครับ Plus Ultra นะ เรามาดูกันเลยครับ มาดูชัดๆกัน ปุ้ม โอ้โห ตัวโคตรใหญ่นะครับ ก็คือมันจะทำให้ ตัวใหญ่วิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงนะครับ ต้องบอกว่าวิ่งเร็วนี่คือแบบวิ่งเร็วมากนะ วิ่งเร็วปี๊ดเลยเห็นไหม โคตรเร็วนะครับ ดู น่าจะเร็วพอๆกับ Engine เลยมั้ง อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเร็วมาก เร็วจริงๆนะครับ โอ้โห แล้วการตัวใหญ่นะครับ จะเพิ่ม damage ขึ้นด้วยนะ ลอง skill ตัว Z นะครับ skill ตัว Z จะเพิ่ม damage นะครับ จาก 508 เป็น 635 นะ เพิ่มมา 127 damage เลยทีเดียวนะครับ ต้องเรียกว่าแรงมากๆนะ skill ตัว X นะครับ 579 damage นะครับ เพิ่มมา 116 damage จาก 463 นะครับ อุ้ยเพิ่มเป็น100เลยเหรอเนี่ย ดีดีดีเนี่ย นี่โคตรแรงเลย skill ตัว C นะครับ Carolina Smash เพิ่มจาก 75 เป็น 84 ครับ เพิ่มมา 9 damage นะครับ จาก 375 เป็น 420 นะครับ damage ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะลองไปสู้กับดาบิดูนะครับวันนี้ได้ดาบิขอแบบเบิ่มๆนะ ต่อยเลยครับ งั้นเราพุ่ง แล้วก็ นี่ โอ้โห นี่ ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แปลงร่างเนี่ย สู้กับดาบิค่อนข้างที่จะนานนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะ อย่าลืมนะครับ ท้ายเกม Engine ยืนหนึ่งครับ โอเคครับ อันนี้คือ skill ทั้งหมดของ One for All นะครับ แต่คลิปยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งปิดคลิป เราจะ มี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ เทคนิคการฟาร์มนะ โดยใช้ One for All นะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะฟาร์มเงินนะ แต่ต้องมี Pass Ultra นะครับ หรือไม่มีก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนฟาร์มนะครับ ก็คือนี่เลยครับ เราต้องใช้ขวานนะครับ Battle Axe นะครับ Battle Axe นะครับ เป็นขวานที่แรงที่สุดในเกม อันนี้ผม spoil คลิปใหม่เลยนะ เป็นขวานที่แรงที่สุดในเกม ถามว่าแรงที่สุดในเกมยังไงนะครับ damage นะครับ ก็แรง แรงมากๆเลยด้วย นะครับ แล้วก็ skill นะครับ โคตรแรงผมบอกเลยครับ skill นี้นะครับ เป็น skill ของ Battle Axe นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะพูดในคลิปรวมดาบทุกเล่มในเกมนี้นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยครับว่า One for All รวมกับ Spinning Strike ของ Battle Axe นะครับ สามารถสร้าง damage ได้ถึง 1,500 เลยนะ ก็คือแบบทีเดียวตายอ่ะ เนี่ย สมมติว่าเรา quest มาใช่ปะนี่เรา quest มาปุ๊บ แล้วเราก็ฟาร์มเลยครับ7ตัวใช่ไหม <laughs> ไปละตัวหนึ่งอะคือแบบมันแรงมากเลยครับ1,300ประมาณ1,300ครับเกือบเกือบ1,500ไม่น่าถึง2,000นะเกือบ1,500นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากเลยครับเห็นไหมถ้าเกิดดูเลือดเรานะครับถ้าเกิดพันลบไป1,300นี่ก็คือแบบเหลือนิดนึงเองนะ เนี่ยแล้วแบบมันฟาร์มเร็วมากเลย เห็นไหมเดี๋ยวเราลองแบบไม่ใช้ One for All ครับ เราจะใช้Battle Axe นะครับแล้วก็ใช้กับ One for All วิธีฟาร์มนะ อ้าวตัวนี้จะตายแล้วเหรอวะ เฮ้ยผมฆ่าตัวนั้นดีกว่ามันทำให้ผมแหลกว่ะ เนี่ย รำคาญวิธีการใช้ขวานนี้นะครับอย่าอยู่ใกล้นะถ้าอยู่ใกล้ปุ๊บมันจะ damage ไม่ได้นะเขาเรียกไงประสิทธิภาพมันจะไม่สูงสุดนะครับจะต้องอยู่ใกล้ๆหน่อย ไม่ใช่จะต้องอยู่แบบพอดีพอดีหน่อยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเลือดลดเยอะมากเลยครับ แล้วก็ต่อยไปตายครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดฟาร์มโดยใช้ One for All ปกตินะครับมันจะต้องใช้3 skill ถูกไหมอันนี้เราใช้แค่ Battle Axe กับ Texas Smash หรือไม่ก็ Detroit Smash ก็ตายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้กับ Carolina Smash ด้วย Carolina Smash ไม่ตายนะครับ เพราะงั้นต้องใช้Detroit Smash Detroit Smash นะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกไหม Detroit Smash หรือว่า Detroit Smash วะตีปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองใช้ Detroit Smash ตูมเฮ้ยไอ้นั่นมันทำให้แหลกจังวะฮะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย โอเคนะครับการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วอยากให้ผมรีวิวอัตลักษณ์อะไรนะครับสามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้แบบละเอียดพร้อมสอนวิธีการฟาร์มโดยใช้อัตลักษณ์นั้นครับโอเคนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการรีวิวดาบทั้งหมดในเกมนะครับแล้วก็เทคนิคการฟาร์มโดยใช้ดาบทุกอันเลยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ ไอ้เหี้ย